สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับ นกอยู่ที่บุญคุณลานนะครับ อยู่ที่ชัยภูมิ บ่ต้องตกใจเด้ อันนี้นอนหน่อยก็เลยมาส์กหน้านะครับ เพื่อผิวพรรณที่ดี แต่งหน้ามาแล้วเครื่องสำอางมันสิได้เกาะหน้า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนรินอาจะแอะแจะ วันนี้วันที่ 2 นะครับ ที่เจอฝนนะครับ มื้อแรกที่เจอฝนน่ะอยู่เมืองเลย มื้อนี้ก็เป็นรินอาจะแอะแจะ แต่ว่าก็บ่ได้มาแฮงดอก แต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้วก็สิเซาอยู่นะครับ ออกมาโลดเด้อครับ ไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็พื้นที่ดีแฮงครับ มีหม่องพักหม่องเซาให้กับศิลปินแดนเซอร์ น้องๆ หมอลำ ก็ได้มานั่งอาศัยอยู่ใน เอิ้นว่าอิหยังล่ะ อาคารอเนกประสงค์เขาเจ้า <laughs> อันนี้ครัวเด้อครับ ครัว ได้หยังกินน้อเนี่ย
ได้ต้มจืดค่ะ
ต้มจืดกำลังคั่วเครื่อง
คั่วเครื่อง
คั่วเครื่อง
อันนี้ต้มจืดหมูสับ
ต้มจืดหมูสับ อันนี้ครัวเฮานี่ ผัดผักรวมครับมื้อนี้ กับป้า
ใส่หมูค่ะ
เออ โถ
หมูเป็นหมู
หมูเป็นหมู
หลายคักพุ่นน่ะ อายะ
หมูเป็นหมู เสียงเป็นไก่ไปก็บ่ได้เนาะป้า
หมาเป็นหมา
เออ อิหยังก็แม่ครัวพุ่น
หมาเป็นหมา หมูเป็นหมู
เออ
หมดแล้ว มื้ออื่นยาได้กินอยู่
หน้าแม่ครัวคือบ่ตอบโจทย์อาหารจัง
น่าจะหวังดีเนาะ
เอ้า นี่ดิ ดีบ่สนิท มากอยู่นี่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนอาจะแอะแจะนี่ อะไรเห็นอยู่นี่ รินอยู่นี่ นี่รินหน่อยๆ รินเป็นย่อมๆ รินพอน่ารักน่ารัก ให้พี่น้องซุ่มพี่น้องเย็น เออ สงสัยเทวดาเพิ่นสิเห็นว่า โอ้ เมื่อคืนมันเจอไง จนว่าเสียงมันแหบมันแห้งหมดแล้ว เหลือตนหมอลำเสียงวิหคมื้อนี้ ก็เลยสิตกให้มันซุ่มมันเย็นซะดอก ก็สิประมาณนั้นเลย ตอนนี้น้องๆ ก็ขึ้นจอช้าจักหน่อย เพราะว่าย้านมันมาแฮง หันมาแฮงแล้วจอมันสิพังนะครับผม เพราะว่าจอเฮาก็กันน้ำอยู่ละ แต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้มันถืกฝนนะครับ นะครับผม นี่น้องๆ กำลังขึ้นจอ ตอนนี้เวลาใกล้จะ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ พี่ทีมงานคอสตูมเฮาก็สู้ฝนด้วยกันก็แล้วกันละ สู้ฝนคือกัน
มาเด้อขวัญเอ้ย
สู้ฝนคือกันก็แล้วกันละ เป็นหยังอยู่นี่
ตื่น
ตื่นแต่มันน่าตกใจบางใดเดี๋ยวนี้
เบิ่งเนี่ย
เอา
พอออกมาเนาะ คนละมามืดๆ ของเขาเราเฮ็ดเวียกดีๆ อยู่แหม
ตอนนั้นไปซื้อครีมมาทาให้หน้าหยัง ทาให้หน้าหยัง
หน้าตึง
บ่แม่น เวลาพากันซื้อครีมมาน่ะ มาทาให้หน้าเป็นหยัง
หน้ามันสวย หน้ามันใส
ให้หน้ามันขาวใสขาวบ่
แม่น แม่น
อันนี้ก็ขาวไปไหนก็สิ
ก็ขาวโพดดอกพี่ หนูจะว่าตื่น
เออ มาเปิดตะเพงใส่ย่างหัวคลิป บ่ได้กระได
ไปสิไล่สดขึ้น
เปิดกับว่าเปิดอันของเจ้าของ
ไปสิไล่สดมาไหนเปิด
เปิดกับว่าเปิดอันของเจ้าของฟังเด้ออาจารย์มือมีผ่านคลิปไปนี่ล่ะผมจะเปิดได้ขายเพลงเป็นหนึ่งมีแต่เพลงมวนๆมาเปิดตะเกียงผู้อื่นนี่
พี่คอยหักกับว่าพื้นเจ้าว่าหันนี่
ฮะ ว่า
คอยว่าเขาเห็นเจ้าโพสต์ว่าหันนี่เนาะ
เออ
คอยเรียกว่าเอ้า จอยเขาได้งานอันวัดคำชะโนดเพิ่นจัดเป็นปีแรกพร้อม
แมน
ก็ไปตะหงึดอยู่ดิไอ้หนกได้สุดร้องเพลงลายเพลงนาคมาใส่จะได้เขาได้งานเพลงนาคคอยเรียกว่าอังสีเนาะ
เออ อันเดียว
เออเกี่ยวกันอยู่ดิ
เฮากะเสียผลสู่ฝนไปเลยสิ
เขาก็เสียบผลสู่ผลไป
ก็แล้วกันละอลังการก็แล้วกันละมื้อนี้
บ่ยอมกันละกันละ บ่ยอมฝนกันแล้วกันละ
เออ เอาพี่น้อง
เทปมาสิอาเทป
<laughs> โทรไปบอกลูกพี่บอลรุ่น สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นะครับนกอยู่ที่บุญคุณล้านนะครับอยู่ที่ชัยภูมิบ่ต้องตกใจดิ อันนี้นอนหน่อยก็เลยมากหนานะครับเพื่อ ผิวพรรณที่ดีแต่งหน้ามาแล้วก็สะอาดมันสิได้เกาะหน้าถ้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนลิ้นอาจะแอะแจะ วันนี้วันที่2นะครับที่เจอฝนนะครับมือแรกที่เจอฝนน่ะอยู่เมืองเลยมื้อนี้ก็เป็นลิ้นอาจะแอะแจะแต่ว่าก็บ่ได้มาแห้งดอก แต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้วก็สิเศร้าอยู่นะครับออกมาโหลดเด้อครับไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็พื้นที่ดีแห้งครับมีหม่องพักหม่องเซาให้กับศิลปินแดนเซอร์น้องๆหมอลำ ก็ได้มานั่งอาศัยอยู่ใน เอิ้นว่าอิหยังล่ะอาคารอเนกประสงค์เขาเจ้า <laughs> อันนี้ครัวเด้อครับครัวได้หยังกินน้อเนี่ย
ได้ ต้มจืดค่ะ
ต้มจืดกำลังคั่วเครื่อง
อันนี้คั่วเครื่อง
คั่วเครื่อง
อันนี้ต้มจืดหมูสับค่ะแล้วก็ผัดผักอยู่ในหม้อ
แล้วก็ต้มจืดหมูสับ อันนี้ครัวเฮานี่ ผัดผักรวมครับมื้อนี้
นะคะผัดผักใส่หมูค่ะ
กับป้า โถ
หมูเป็นหมู
หมูเป็นหมู
หลายค่ะคุณอ่ะอายะ